ครับ วิธีติดระบบน้ำนะครับ ท่อมันจะมี อยู่กลางท่อจะมีรูนะครับ นะครับหรือเรากะประมาณก็ได้ครับ ประมาณครึ่งก็ได้นะครับที่มันมีรูอย่างนี้แล้วก็ ใช้ค้อนทุบเลยครับ ตีเข้าข้างในครับนะครับ ทุบเข้าไปเลย กะเอานะฮะ แค่ นะครับ แค่ใส่ท่อได้ครับ ก็จะเป็นแบบนี้ครับ นี่ครับ นะฮะ หลังจากเจาะ เสร็จนะครับ หลังจากเจาะเสร็จนะครับเราก็เตรียมข้องอเก้าสิบ หนึ่งนิ้วนะครับ ใส่กับขันใส่เกลียวนอกให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ข้องอเก้าสิบ พี วี ซี นะครับหนึ่งนิ้วเราจะใช้ชุดหนึ่งนิ้วหมดเลยครับ นะฮะ เราจะใช้ชุดหนึ่งนิ้วหมดเลย นะครับเพื่อ เวลาติดตั้งนะครับ เราก็จะถอดออกนะครับถอดออกนะครับ เราก็จะยัดเข้าไป จากนั้นเราก็ นะครับ เราก็จะตั้งไว้แบบนี้นะครับ นะตามนี้ครับ ทีนี้ จะได้ระดับน้ำหรือไม่ได้นะครับ ทีนี้นะครับ เราก็จะเอาน้ำใส่ นะครับเอาน้ำใส่ ใส่ตัวข้องอนี้นะครับ แล้วก็ฉีดน้ำตรงบริเวณ บริเวณแผล ที่เราทุบ ปูนออกนะครับ ฉีดน้ำใส่ให้เปียกๆนะครับ นะครับพอเราใส่ เสร็จมันก็จะเป็นระบบแบบนี้นะครับ พอแบบนี้เสร็จเราก็เอาน้ำใส่ นะครับเพื่อที่จะเช็คให้มันอยู่ระดับ ก็จะมันได้ระดับนะครับ นะครับเพื่อให้มันได้ระดับ สองฝั่งน้ำเท่ากันนะครับ มันจะได้ไม่ต้องเทไปข้างหน้าหรือเทไปข้างหลังที่ใดที่หนึ่งนะครับ เราก็ใส่น้ำลงไปนะครับ นะครับ นะครับ ถ้าระดับมันได้นะครับ ถ้าระดับมันได้นะครับ น้ำมันก็จะพอดีนะครับ น้ำมันก็จะพอดี สองด้าน ถ้า มันขึ้นทางนี้ทางนี้ล้นแสดงว่าข้างหน้ามันสูงไปเราก็จะยกอยู่ประมาณนี้นะครับ ให้มันอยู่ประมาณนี้นะครับ ระดับน้ำ ให้อยู่ระดับประมาณนี้ครับ ครับสวยงามนะครับ ประมาณนี้ก็จะสวยงามครับ นะทีนี้เราก็จะเอาปูนนะครับ ค่อยๆป้ายใส่ครับ นะครับ แล้วก็จะปูนป้ายใส่ นะครับ ก็จะเอาปูนป้ายใส่ นะครับ ยังยังแล้วลูกเลย ของแขนนี่ลี เทใช่ไหม อ่ะถือถ่ายวิดีโอนะ ครับ ถ่ายถ่ายดูดีๆมือมันจะอันนี้ปิดกล้อง พอก่อน นะครับเออเกียร์นี่มา ไหนบอกไม่มีไม่เห็นเกียร์ นะครับ ทีนี้เราก็จะ เอาปูนป้ายใส่นะครับ ป้ายไปก่อนนะครับ ป้ายไปก่อน สักรอบหนึ่งครับ ให้มัน ให้มันปิดรอยแผลไว้ก่อนนะครับ ปิดรอยแผลไว้ก่อนนะครับเราก็จะจับ นะครับ ได้ใส่ไปครับ ชัดเจนนะลูกเอาชัดเจนนะให้ ให้เขาเห็นนะว่าเราติดตั้งแบบไหนนะครับ นะครับเราก็จะได้ใส่ครับ สำคัญคือน้ำนะครับน้ำในนี้ต้องมีนะครับ ให้มันอยู่ระดับของน้ำของเขานะครับ ครับ ทีนี้ ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ เรากลัวมันจะเทไปมากไหมเราก็ดัดเอานะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาเติมปูนใส่อีกทีหนึ่งนะครับ ให้มัน แห้งซะก่อนเราก็มาเติมทีนี้ เราก็มาใส่ฝั่งนี้ครับ เราก็จะใส่ด้านนอกนะครับ เราก็จะใส่ด้านนอก นะครับ เราก็จะใส่เป็นด้านนอกเหมือนกันครับ ใส่ไว้หน่อยหนึ่งก่อนนะครับ ไม่ต้องใส่เยอะครับ ใส่แค่ให้มันจับตัวกันไว้ก่อนนะครับ ไม่ยากนะครับติดระบบน้ำไม่ยาก นะครับ ครับอย่าเพิ่งใส่เยอะนะครับ อย่าเพิ่งใส่เยอะเราให้มันแห้งก่อนแล้วค่อยมาใส่อีกทีหนึ่ง นะครับ ทีนี้เราก็มาดูตรงระดับ ศูนย์ถ่วงระดับน้ำนะครับ ถ้าเกิดว่ามันโยกหน้าโยกหลังนะครับ เทคนิคนะครับ เทคนิค นะครับ นะฮะเราก็จะ เอานี้ หินค้ำไว้ก่อนนะครับ คือไม่ให้น้ำล้นไปข้างหน้า แล้วก็ไม่ให้ล้นไม่ให้ล้นมาข้างหลังนะครับ ให้มันเท่ากันนะครับ นะฮะแบบนี้ครับ น้ำมันก็จะ ไหลดีนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้นะครับ น้ำมันก็จะไหลดี ถ้ามันล้นไปข้างหน้ามาก น้ำมันก็จะจะไหลง่ายเกินไปบ่อทำให้บ่อเปียก ถ้าน้ำมันอยู่อย่างนี้ก็จะพอดีครับ จะไหลลงมาตลอดครับอย่างนี้ครับ โอเคครับ ครับ สวยงาม ทีนี้เราก็รอให้ปูนแห้งนะครับ ปูนแห้งเราค่อยมาเสริม เสริมใส่อีกนะครับ ครับ สุดยอดครับ